สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่บ่อกระพงบุฟเฟ่ลูกศรนะครับวันนี้ แมท500 โลนะครับปลาซิง บ่อใหม่ข้างในนะฮะที่บ่อลูกศรวันนี้นะครับโหแดดแรงมากเลยมาอยู่ฝั่ง แดดแยงหน้านะวันนี้โห
ช่วงนี้ผมออกห้อง
วันนี้ก็500 โลไม่จำกัดคันนะฮะ คนก็ค่อนข้างแน่นพอสมควรครับวันนี้ ค่าคันอยู่ที่850 บาทนะฮะ500 โลที่บ่อลูกศรนะครับผม เราไปดูกันนะครับวันนี้ว่า จะรอดหรือเปล่านะครับกับ500 โลกับคน เยอะๆแบบนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเรา ไปดูกันนะครับผมว่า ปลาจะขึ้นเป็นยังไงนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันครับ
มีน้ำ
นี่ไงไม่โดนเลย
ริมตลิ่งฝั่งนู้นเลย
อืม
คนตรงข้ามเราอ่ะ มันกัดช่วงยกขึ้นแบบดำ กัดเลย
<laughs>
อันนี้ก็ใช้เป็นปลายางตัวเล็กนะ ไม่เจอเลย นี่ไง ของจริง อันนี้ของจริงครับ พี่ตูนพี่ยุขอสวิงหน่อย สวิงสวิง พี่ตูนครับสวิงหน่อย อ๋อนิวสปายนะเคาะนะ หลุดโทษพี่ตูนนะครับตัวนี้ ฝากพี่ FC อันนี้ด้วยนะครับ
กระเด้าเหรอ
กระดี เต็มปาก กระดีนะ สุดยอดปลดล็อกตัวแรกแล้ว เฮ้ย อ๋อนิวสปายนะตัวนี้
ปลาขึ้นฝั่งนู้นดีชิบหาย
ปลดล็อกแล้วเว้ย ตูน ตูน
รอซื้อ
กัดอยู่ข้างหน้าเนี่ยกัดตั้งอะไรวะเนี่ย ไม่อยู่นะฮะหลายตัวแล้วนะ
ต้องส่งนะต้องส่ง
เรา เอาละครับภารกิจของเรามาแล้วนะครับ แย่งปลานะเจม
ไม่ได้วัดเลยนะ มันดึงลงไปเลยอ่ะ
แย่งปลานะเจมกัดกูเถอะนะครับตอนนี้กำลังบ่นนะครับบ่นอยู่คนเดียวนะครับงุมงำงุมงำ
ใช่ฮะ
เราแย่งปลาเขานะครับ คุณโดนตีอยู่บ่อนี่แหละ
อะไรไม่รู้ครับ ทำไมเขากัดอยู่แล้วกัดไม่อยู่วะเนี่ย
บ่อน้ำป้อม ที่ไปผมขาดยับเลย บ่อน้ำป้อม ขาดเละเลยอาทิตย์นี้ปลาบ้าไม่รู้โอ้โหกัดแบบ โอ้โหกัดแล้ว วิ่งโดดวิ่งโดดอ่ะ กัดครับ ปลามัน เหมือนปลามันดีดจัดเลย ทั้งสู้แบบ โอ้โหแล้วก็วิ่งแบบโดดอย่างเงี้ยครับ ไม่ขาดกันเละเลยครับอาทิตย์นี้ เยอะแล้วขาดกันเละ
ถ้ามันยังเป็นแบบเดิม
กลับไปนั่งที่ <laughs> นายอย่าพูดดีโด
จริง
โอ้
นั่งอยู่นะ
ไม่อยู่แม่ง
รู้ว่ามันโดนปลามันเอาแล้วปุ๊บมันไม่ติดเบ็ดอ่ะ
ใช่
มันไม่เกี่ยวเบ็ด
มันเนี่ยรวมๆเนี่ย6-7 ตัวแล้วเนี่ย
แบบนี้ใช่ไหม นั่งหงุดหงิดนะ
ใช่ครับ เนี่ย ใช่ครับ เนี่ย ใช่ครับ เนี่ย
นี่อ่ะนี่
เอ้าอยู่นี่หว่าอันนี้
ตรงนี้มันแดกตรงนี้มันไม่แดก
ปลาขวาตัวนะครับ ขวาตัวนะครับขวาใกล้ตัวนะครับ
สวิงอยู่นี่สวิงอยู่นี่
ไปนู่นไปนู่นเข้าไปลูกขอบคุณมากนะ โอ้ย
ก็เหมือนเดิม
ย้ายมากัดเลยนะฮะ นี่ฮะเต็มคอนะ ลูกอมปีศาจนะตัวนี้ดูดไปเลยนะฮะ นี่นะ เดี๋ยวจะปลาไปเก็บยังไงวะเนี่ย โอ้ซ้ายฝ่า โอ้โห
ปลายาง
หืม
เอาก่อนปลายางอ่ะ
ก่อเขาก่อไปยังเหรอ โอ้ยเขาก่อไปยังเหรอ เขาก่อไปยังเหรอ โอ้ยเฮ้ย โหดูดไปใกล้ตรงเนี้ยนะ อะไรวะเนี่ย
เนี่ยบ่นไม่ได้เลยใช่ไหม ถ้าบ่นแล้วมันจะกินเชื่อ
ใช่ฮะ แต่กินอย่างนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย
ซ้ายขวาเลย
เป็น10ตัวนะโดนอย่างเงี้ย
ซ้ายขวาซ้ายขวาครับ
ไม่น่าเชื่อนะ
ส่วนเราอยู่ตรงกลางนะจ๊ะ
ไม่อยู่นะ โอ้ยวันนี้ เละฮะ น่าอยู่ทุกตัวนะแต่ไม่อยู่ ถ้ากัด
มาข้างหน้า
วันนี้ถ้ากัดอยู่นะ
มาข้างหน้า
ป่านนี้สบายนะ8ตัวนี่ง่ายๆนะวันนี้
ก็ดี
แต่มันกัดแบบว่า กัดไม่เอาอะ
โคตรเกลียดแบ็คฮันดอสอะไรเงี้ย ไป
เอ๊ะ เอ๊ะนั่นกินพี่เขาแล้ว
โอ้ย เอาจนได้
อดีตนะครับ
ก็ดีครับ
ไม่ได้ถือมาเลย
กดกล้องกดกล้อง
โอ้โห
เอา บอกให้กดกล้อง ไม่ปล่อยปลาทำไมเนี่ย
หลุดอีกแล้วอะไรวะเนี่ย
ผมฟังเหมือนเบรกน้าแน่นมากเลย
มันกินช่วงที่พี่ไอ้นี่ใช่ไหม
อ่อนครับ
เด้งขึ้น
เหรอ
หวานเจี๊ยบเลยเนี่ย
ทำไม
ใช้มือดึงออกแล้วเนี่ย โอ้โห
อ้าวไปขึ้นฝั่งนู้นเนี่ย
พี่อาร์ม
ตายผมบอกเลย
ขโมยปลาเหรอ อะไรวะ
อย่าปลาเราหลุดเราอย่าพูด
เฮ้ย อยากจะร้องไห้
ปลากระพง
กระพง เมื่อกี้
มันกินช่วงจังหวะที่พี่ของงานเนี่ยปึ๊บแล้วก็ปึ๊บแล้วมันก็กินใช่ไหม
ใช่
มันก็กินจังหวะเดียวหนูแล้วได้งัดเนี่ย
ปลาเยอะเขาคุยกัน
อย่าว่าก็ผมก๊อปพี่มา
คนได้ปลาเยอะเขาคุยกัน
เนี่ ยหนู
เออเนี่ยผมดูเขายกเนี่ยผมก็ยกตามเขาเมื่อกี้เนี่ย
ยก เนี่ยแล้วมันก็กิน
ขอโทษนะครับผมไม่ได้พูดอะไรนะ
เมื่อกี้ปลาใหญ่ด้วย
นะ
ปลาใหญ่
บอกให้กดกล้องไปปล่อยปลาทั้งนั้นนะ
โอ้ปลาใหญ่นะเมื่อกี้หลุดใหญ่เสมอ
หรือเราอาจจะวัดเร็วเกินไปก็ได้ค่ะหนูว่ามันเลยหลุดง่าย
เข้าตำราเลยไหมปั๊มเมื่อกี้
เมื่อกี้ปล่อยมันดึงไปเลย โอ้โห มันกินอย่างแอคนี้
โอ้โห ผมนึกว่ากูลอยกุ้ง
โอ้ปลาใหญ่ด้วยเนี่ย เสียดาย
มันเยอะแรงอยู่นะคะแต่มันหลุด
ใช่ครับ
เยอะแรงเลย
ไอเราก็ไม่ถือกระดี่สวยนะ
อุ้ยนี่ไง อุ้ยนี่ไง อุ้ยนี่ไง
โอ้โหคันกระเด้ง
เห็นไหม
คันกระเด้ง
บอมมานั่งตรงนี้ไหม
แล้วน้ำไม่วัดอ่ะ
ตอบไหม
โอ้โหมันเด้งมันไปแล้วอ่ะ
คันกระเด้งเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวมันก็หลุดเอง
บ่นอยู่ว่า
โอ้
ใช่ป่ะ
สุดจริง โอ้กระเด้งคาปลาโอ้โหกำลังจะเปลี่ยนเหยื่อ
เนี่ยโอ้โหกัดอย่างเงี้ย
กระเด้งดึงเข้าไปเลยโอ้
จะบอกว่าหลอกก็ไม่ได้เขาเห็นกันหมด
เออ
โอ้หลอนจัด
ใกล้ๆเลยอะ อะไรเป็น10 ตัวไม่งั้นวันนี้รวยไปเลยเนี่ยสบายไปแล้ว
มันวิ่งออกนะคะในความรู้สึกอะแต่เวลาเราเยอะเรา
โอ้โห
มันกัดหินนะ
ใช่
บอกว่ากัดหินก็
<coughs> แล้วดูเบรกผมดิเนี่ย จับอย่างเงี้ยดึงออกแล้วเนี่ย อะไร โอ้
ตกปลาเราเน้นคุยกันครับผม
เอาคอนเทนต์นะวันนี้
คอนเทนต์นะคอนเทนต์
มาตกปลาคอนเทนต์
อ๋อพี่โต้งยกเลิกท่าก่อนเลยกำลังมัน
เน้นตักไม่เน้นตก
คนอื่นเน้นรวยเราเน้นรอด
เฮ้ย แต่คนได้ปลาเยอะควรกลับไปนอนควรจะ
เออใช่นะ โอ้อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยผมไม่ได้ยกกระดี่นะ เรามาเสียกันแล้วอยู่ นั่งดูเขา นั่งดูปลากระแทกเบ็ดเขาเล่นดีกว่า
ไม่นายอย่าพูดงั้นดิ
ผมก็ดูพี่ข้างๆเขายกอะไรก๊อปปี้แอคเขา
ใช่ใช่มันยกค้างครับตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วยกแล้วค้างไว้เลย ของผมอะกลับไปแต่เป็นปลายางนะ
เอาแยะคนได้ปลาเยอะคุยกันแยะ
เออ
ไม่ผมพูดให้ฟัง
นะอย่าว่าคนปลาเยอะคุยกันดิ ผมนี่ยังไม่หยุดยังไม่เยอะเลยเนี่ย
แล้วเราก็นั่งขั้นกลางเดี๋ยวก็ซ้ายเดี๋ยวก็ขวาเดี๋ยวกูนั่งอยู่ตรงกลางเนี่ยเว้นไว้ทำไม
เดี๋ยวค่อยดู เบ็ดก็ไม่ง้างทำไมไม่อยู่วะ ท้ออกท้อใจวันนี้ สงสัยต้องเบรกแน่นๆนะมั้งเบรกอ่อนหลุดนะ
มันสับไม่ฝังนะสับไม่ฝัง
เบรกก็ไม่หวานนะแน่นอยู่นะ มันไปแบบไม่ทันตั้งตัวเลยใช่ครับพอยกค้างเงี้ยปุ๊บมันออกไปเลยอ่ะ สามตัวแล้วเนี่ยผมอะที่ได้เล่นเนี่ย
อ๋อแป๊บนึงนะ ใกล้ๆกันนั่นแหละ ตาสั้นน้ำ
ไม่มีใครช้อนเลย เต๋ เต๋
ขอบคุณมากครับนะ
ติดติดติด
อ้าว โทษทีนะ ไซส์ใหญ่ด้วย โดนนะผม กระดี่นะ All New Spy ตัวเดิมนะ นี่ฮะ อีกแล้วครับผม เต็มปากฮะเต็มคอฮะตัวนี้ดูดลงไปเลยนะ สำหรับทริปนี้ที่บ่อตกปลาลูกศรก็ จบแล้วครับวันนี้ ได้ปลามาทั้งหมด4ตัวนะครับโคตรอ่อนเลยวันนี้ กัด4ตัวนี่ไม่ใช่ว่าปลากัดไม่ดีนะฮะ ปลากัดโคตรดีเลยอะ แต่น้ำเช้าอ่ะอาจจะไม่เดือดนะฮะ ก็ปลากัดอยู่แถว นู่นนะครับข้างหลัง แถวตรงนู้นนะฮะปลากัดขึ้นดีฮะ ตอนเช้าผมอยู่หัวบ่อนะครับไม่โดนปลาเลยนะฮะ น้ำเช้าไม่โดน แล้วก็มาเก็บอยู่ตรงหัวบ่อจากกระดี่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่โดนเลยแล้วก็ข้ามฝั่งไปท้ายบ่อนะครับ ก็มีกัด กระดี่กัดแบบ หูกัดกระดี่โคตรดีอ่ะ กัดผมแหละรวมๆอ่ะประมาณ เกือบ10ตัวได้นะฮะ กัดแบบกระแทกแบบปึ้งแล้วก็ได้เล่นแล้วก็หลุดเล่นแล้วก็หลุดกระชากออกไปแบบ โห โคตรเสียดายวันนี้โคตรอ่อนนะครับ แต่กัดถือว่ากัดดีมากนะแต่วันนี้ถือว่าสนุกครับบางคนนี่20ตัวบวกฮะ70ขึ้นเยอะ แต่เราได้4ตัวถือว่าอ่อนมากนะวันนี้ปลาไซส์ดีมากครับไซส์โคตรตึงเลย กัด กระดี่แบบเคาะกระแทกยก กระเด้งในคันนะฮะมันมากครับวันนี้ แต่ เสียดายครับเสียโอกาสครับเอาไม่ได้เองครับวันนี้ ยังไงก็ ฝากไว้ทริปหน้าครับ ว่าจะไปไหนหรือว่าอาจจะมาแก้มือที่บ่อลูกศรอีก แต่รอติดตามดูนะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วไปเจอกันอีกทีทริปหน้าสวัสดีครับ